ตอนนี้เราอยู่กันที่ อะไรบ้าง
ไฮเยีย
ซึ่งที่นี่เขาบอกว่ามี เขามีสไลเดอร์ที่แบบว่าอย่างยาวทุกคนนู่นเห็นไหมตรงนี้ไปใส่ลงตรงนู้นมันจะพื้นพื้น เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเราจะไปเดินเล่นก่อน
ใช่
เดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้โฟกัสกับพี่ฟิล์ม จะเป็นยังไง
ก็เป็น
แต่วันนี้อากาศเย็นมากเลยนะครับทุกคนอุณหภูมิประมาณสิบ
<laughs> ไป
สิบ สิบเท่าไหร่สักอย่างไม่ได้ดู
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
เออติดในรถติดในเรือติดในเหนือติดในลิฟต์
ใช่อ่ะ
ไปนู่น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 
ดูดูดิ
เฮ้ยลงคู่ได้ลงคู่ได้ลงคู่ได้
อ่า
ลงสองแล้วก็ต้องลงสี่ได้ดิ
โอ้โห
ลงสี่ก็ไปทั้งบ้านอะ
ไป
ก็นี่ไงก็ลงสองใช่ป่ะ เขากับฟิล์ม
เออ
พ่อกับแม่ไง
เออ ไม่ลงสี่เลยเพราะเดี๋ยวแม่ไม่ลง
<laughs> ลงสิ
เออลงให้หมดเลย
ใช่
ไปทุกคนเดี๋ยวนี้เราเดินเล่นกันก่อนนะก่อนที่เราจะไปเล่นนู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 ่นเสียงเหมือนเครื่องบินอะเอ้ยเหมือนเสียงแบบ
ไป
ไป ข้างบนนี้จะเป็นคาเฟ่นะครับเราจะไปเติมพลังกันก่อนในการดื่มน้ำให้ร่างกายเราสดชื่นนะเมื่อกี้แล้วก็ไปดื่มน้ำปัสสาวะมาเรียบร้อยแล้วถึงว่าไปดื่มน้ำแล้วก็ไปปัสสาวะมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไป
ดื่มน้ำต่อ
ข้างบน
ควบกันพูดควบกัน
ดูพบกันเนี่ย เราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะครับ
หนึ่งสอง
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันข้างหน้าตรงที่เล่นสไลเดอร์นะเราจะมา ลองเล่นกันนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่คนต่อแถวกันเต็มเลยเรารอโฟกัสเดินมาก่อนนะมาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ข้างหน้าเล่นสไลเดอร์นะ
ยังไงพวกกันเห็นแล้วหรือยังลูก
แล้ว เห็นหรือยังครับ อันนี้เห็นจากไกลๆก็น่ากลัวนะเพราะต้นสไลด์แบบหลายตลบเกินอ่ะ นี่เนี่ยไปสองคนได้อะ
ดูหน้าตาแบบว่า
ถ้าไปสองคนได้ก็ไปกันสองคนนี่แหละ
สูงอ่ะ
ฮะ
สูงอ่ะ
โอ้ยไวกิ้งยังเล่นมาแล้วเลย
อ่ะลอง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 ไปดูใกล้ๆกันว่าเขาเล่นเป็นยังไง
ไปเราไปดู
เอออ่ะไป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  นี่ครับซื้อมาแล้วนะครับตั๋วหนึ่งตั๋วบอกแต่โฟกัส
สองใบปะนะเมื่อกี้ไม่ให้ไป
สองใบครับแต่โฟกัสดู
ตอนนี้โฟกัสบอกว่ากลัวใช่ไหม
โฟกัสกลัว
เอาแม่ลงด้วย
เราต้องลงกันสี่คนนะทุก
เออลงสามคนก็ได้เนาะเพราะไทย
เออเออใช่
เราเล่นเราเล่นเราเล่น เดี๋ยวผมกับโฟกัสไป ลองลองเล่นก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปตามพ่อกับแม่นะครับทุกคน
ไปสี่คนแม่ดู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 
เอ้ยคือคือแต่เหมือนกันหนึ่งสองสาม
อ่ะ
ก็ไปกันสี่คน
เอาไงดี
บอก
เอ้ย
ไปสี่คนนะไปเร็ว
ไปครับเป็นไง กล้ามาดิ <laughs> ลงสองคนนะครับ สองคน โห
นั่งเลยครับ
นั่งเลย
เขาฝั่งนี้เขา
ก้าวไปข้างหน้าแล้วก็
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งลง
นี่ครับ อ่ะเออ
จับห่วงสลับกัน
นี่ก็จะแบบนี้ก็จะแบบนี้ โอเค
ครับยกเท้า
เดี๋ยวอะไร โทษเลย
เดี๋ยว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 
ว่ายังวะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป โห ไม่ใครบอกไม่เร็วอะ
ไม่รู้ว่า
เร็วอยู่นะทุกคน
ตาย
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังยังไม่ทันได้พูดว่าเออจะไปแล้วนะครับเลยแล้วลงมาพื้ เฮ้ยแต่พี่ว่ามัน เร็วอยู่นะ
น่ากลัว
ไม่เท้าสะกิดไปทีนึง โอ้โหดูดิเราดูทางที่เราต้องเดินไปดิ ไปครับเด็กเราสองคนไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วย
เมื่อกี้คือไม่ดูทางอะนะเมื่อกี้คือก้มหน้าอย่างเดียวเลย
ใช่ ใช่เหรอ ไป part ลงเร็วจบไปแล้วครับไม่เป็นไรครับเรามี part ตอนขึ้นครับทุกคน
เนี่ยแล้วลงอย่างน่ากลัว
นู่นนู่นนู่นเขาเพิ่งลงมากัน โคตรเร็ว
ไงครับ
ผมคิดไปแล้วว่าตอนขึ้นมันต้องเป็นอย่างนี้ นี่ไงหมวกที่บอกใหญ่ๆอ่ะถ่ายรูปกับหมวกไปถ่ายรูปกับหมวก
เขาเลิกกันหมดดิ
แชะไปเสร็จแล้ว โอ้ย
กินอะไรดีพี่ฟิล์ม
ไม่รู้อ่ะ อ่ะสั่งอะไรไหมอยู่ซ้าย อ่ะ
ไปสั่งเลย
อ่ะ
กินอะไรดี
กี่โมงแล้ววะ
ทำไมอ่ะ
กินกาแฟตอนนี้ไม่ได้เลย
กินได้แล้วแต่พี่ฟ้า
ไม่นะ เอาอเมริกาโน่ยูทูบครับ
อ่าอเมริกาโน่ส้มหมด
ครับ
เอาเอาเสาวรส
ฮะ สอง
เอาเสาวรสสมูทตี้
สองสมูทตี้พ่อกินอะไรถามพ่อดิ
เอา มะม่วงครับ ครับผม
อืม
เสาวรสหนึ่งนะคะ
ครับ
มะพร้าวมะพร้าวหนึ่งค่ะ พ่อกินอะไรถามพ่อดิ พี่พี่ทำอะไรอะ
จะเล่นสวนสนุกอยู่ครับ ตอนเด็กไม่เล่นนานแล้วไงเลยมาเล่นตอนตอนโตแล้วนิดนึงนะ
อ๋อ
ใช่ครับ ตอนนี้พ่อกับน้องกำลังถ่ายรูปอยู่นะครับก็เขาก็ถ่ายรูปกันอยู่นะไม่มีใครเล่นในนี้เลยสักคนนะนอกจากผมนะครับทุกคน
เพราะว่า
เพราะว่าผม ยาวหน่อยคนเดียวครับ <laughs> ไม่ใช่ นี่ครับโอ้โหเพราะ
นี่เขาไปถ่ายรูปข้างในกัน
คือตรงนี้คือบรรยากาศดีนะเพราะว่าเล่นไปด้วยปุ๊บแล้วก็ดูแบบวิวไปด้วยอย่างเงี้ยโอ้เป็นการแบบ
ใช่เพราะว่าหาดูยากมากไงมองไปงุด
ใช่
นู่น
อ่ะคิดดูถ้าเกิดเป็นเป็นแบบเครื่องเล่นธรรมดาทุกคนจะได้เล่นแค่แบบดูแค่แบบคนออกกำลังกายอย่างงี้แต่นี้เราเล่นบนเขา
ออกกำลังกายอ่ะ
เราเล่นบนเขาแล้วก็นั่งดูไปด้วยแล้วก็โยกไปด้วยนะ
อืมมีเหตุผล
นี่เป็นของเล่นที่ exclusive ที่สุดในที่นี่แล้วนะ
พูดเลยดิ
ใช่ ไปครับ เลิก เลิก เล่นแล้วก็
หิวข้าวแล้วอะ
กินเลย
ชาบูกังหันลม
ไปครับ
<laughs> หิววะ
ไม่หิวครับนี่นั่ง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 นี่
เอาไม่เอาไม่เอา พี่แม่ถ่ายพี่ฟิล์ม
ได้ครับมีนั่งให้ดู
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
เพื่อ อันนี้ดิ
อ๋ออันนี้นะทุกคน มา
อ๋อ
นี่โหถ่ายชิวๆแล้วก็
อันนี้เป็นในคาเฟ่นะทุกคนแล้วคือแบบเขาจัดมากเลยนะ
ดีไหม
เราต้องซื้อนั้นไหม
นั่งนี้หน่อย
โอ้ยพ่อหน่อย
นั่งนั่งนี้พ่อหน่อย มองมองไปมอง มองมอง อ่ะจัดมาจัดมานะ หยิบไว้มาเลยหยิบไว้มา
เราจะเดิน ไปด้วยกัน ไม่มีวันปล่อยมือ ต่อจากนี้ ไป
จะรักเธอมากกว่าเดิมไม่มีวันทำให้เธอเสียใจ
แค่มีเธอก็ไม่ต้องการใครมีแค่เธอที่เข้าใจ ขอให้เธอเชื่อกัน I love you ฉัน รักเธอ แค่เพียงคำธรรมดาที่ใครต่อใครเขาก็พูดกัน
ถ้าหากเธอไม่ว่าอะไรจะบอก